ยังคงอยู่กับฝั่งของเกาหลีกันนะครับซงเฮเคียว
ครับ
นะวันนี้จะมาพูดถึงออสการ์หน่อย เพราะว่าหนึ่งนักแสดงที่เธอสนิทนั่นก็คือ
มา
ยุนยอจอง
คุณป้าท่านนี้เลย นี่
ท่านนี้นะฮะก็ได้เข้าชิงออสการ์วันนี้เธอก็เลยมีความในใจฝากถึงคุณยุนยอจองหน่อยครับ
ครับครับ อืม ครับ
ช่วงเวลานี้ครับเป็นช่วงเวลาที่คอหนังแล้วก็ซีรีส์เกาหลีในกำลังลุ้นให้ยุนยอจองดาราอาวุโสวัย 73 ปีครับให้เขาเนี่ยได้สร้างประวัติศาสตร์คว้ารางวัลออสการ์สาขาดาราสมทบหญิงจากบทบาทในหนังเรื่องมินาริมาครองได้ หลังจากกลายเป็นนักแสดงหญิงเกาหลีคนแรกที่ได้เข้าชิงรางวัล Academy Awards และก่อนหน้านี้ก็คว้ารางวัลสาขาเดียวกันนี้จากเวที SAG Awards แล้วก็ BAFTA มาแล้วครับ ล่าสุดนี้สื่อเกาหลีใต้เนี่ยมีโอกาสได้พูดคุยกับซงเฮเคียวนางเอกคนดังที่ก็ร่วมงานกับยุนยอจองมาอย่างยาวนานจนกลายเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องที่สนิทกันครับหนึ่งในผลงานที่ทั้งคู่เนี่ยเคยร่วมเล่นกันก็คือซีรีส์เรื่อง Hotelier ครับหรือว่าชื่อไทยเนี่ยคือเช็คอินหัวใจย้อนกลับไปในปี 2001 ก็คือประมาณสัก 20 ปีที่แล้วครับ
อืม
โดยซงเฮเคียวเองก็บอกว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็เห็นข่าวว่ายุนยอจองได้ผ่านเข้าชิงรางวัลออสการ์เธอก็เลยส่งข้อความไปแสดงความยินดีก็บอกว่าตื่นเต้นแล้วก็ happy แทนแบบสุดๆเลยซึ่งยุนยอจองเองนะฮะก็เล่นมุกกลับมาว่าตัวเองนั้นเนี่ยหลังจากที่รู้ข่าวก็แทบจะเป็นลมล้มพับไปเรียบร้อยแล้วครับ
คือซงเฮโยเนี่ยนะครับเขามองว่าจุดสำคัญที่ทำให้ยุนยอจองเนี่ยประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิตนะครับรวมถึงผลงานการแสดงตลอด 5 ทศวรรษที่ผ่านมาในวงการเนี่ยคืออะไรครับคือจิตวิญญาณที่อิสระเสรีหลายคนอาจจะไม่เชื่อนะครับว่ายุนยอจองเนี่ยเป็นผู้ที่มีความคิดล้ำหน้าแบบที่เธอเนี่ยยังไม่เคยคิดเลยว่าคือหัวของยุนยอจองเนี่ยมันทันสมัยมากเลยนะและเขาบอกเลยนะครับบอกซงเฮโยบอกว่าไอหัวทันสมัยของยุนยอจองเนี่ยซงเฮโยเนี่ยยังสู้ไม่ได้เลยนั่นทำให้ยุนยอจองนะฮะเข้าได้กับทุกเพศทุกวัยอย่างกลมกลืนและแน่นอนส่งผลดีกับการทำงานในฐานะนักแสดงครับด้วยบุคลิกที่เป็นกันเองนะครับทำให้ทุกครั้งที่นัดเจอกันเนี่ยซงเฮโยเขาบอกเลยไหมเธอเตือนตัวเองเลยบอกว่าโอ้ยต้องเจอยุนยอจองน้อยลงแล้วอะ
ทำไมฮะ
บอกทำไมต้องน้อยลงเพราะว่ายุนยอจองเนี่ยชอบพูดแต่เรื่องสนุกทำให้เธอยิ้มตลอดเวลาทำอะไรรู้ไหมฮะ
ยังไงฮะ
มันทำให้ตีนกาเนี่ยเยอะมากฮะเลยไม่อยากจะเจอยุนยอจองบ่อย
พรุ่งนี้เช้านะครับเดี๋ยวเราได้รอติดตามกันแน่นอน
ครับ อืม มีลุ้นไหมผมว่ามีนะ
มี
อืม
อยู่แล้วเพราะว่ามินาริเป็นอีกหนึ่งเรื่องนะที่กระแสมาแรงมากแต่ยังไม่ได้ดูเหมือนกัน
ครับ ครับ ครับผม ผมก็ยังไม่ได้ดูเหมือนกันช่วงนี้ก็
นะฮะ
ดูแต่หนังแบบออนไลน์อ่ะ
ในสตรีมมิ่งอะเนาะ
<laughs> ใช่ใช่
นะฮะ